สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนได้พี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีได้อพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel ได้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ อี พี สองมื้อนี้จัดสองตอนมื้อนี้ มันหนังมันเศร้ากับหนังตัวอย่างมื้อนี้กับหนังตัวกิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ไป <coughs> มื้อนี้จะพาพี่น้องมากินอีปูได้อพี่น้องเด้อตัวบ่ใหญ่ดอกผมจะกินเป็นตัวเลย ซื้อมาหลายตัวอยู่ครับหลายตัวจะตัวซ้ำพอกิน จำแก้วปวดปวดปวดแล้วก็ปวดพลาดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาอย่าบอกหลายใหญ่ห่าง โอ้ยมันตั้งดีบ่ล่ะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เนาะ เอา ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง อื้อตั้งจังสิเราแล้วมื้อนี้ เห็นบ่เนาะบ่เห็นดอกเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตเทในเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยอย่าเพิ่นเห็นเนาะพี่น้องเอาไม่ไม่ไม่ เพิ่นสิว่าให้ ปึ๊บ กินน้ำอมฤตก่อนพี่น้องกินบ่หลายดอกกินพอ ของดิบของได้ ของดิบของได้ต้องแก้ข้าวพี่น้อง บ่หลายดอกผมเอาซ้ำนี่พี่น้อง <coughs> ขออนุญาตบาดคำด้วยพี่น้องเด้อ สารคามน้ำบ่ต้องพี่น้อง มามามาบนฟ้าก็สิมาคือกันเด้อผมพี่น้อง เมื่อเช้านี่แดดเปรี้ยงๆครับพ่อผมเอาเลยมื้อนี้ผมอาบน้ำตอนเที่ยงเที่ยงนึงแหละ มาพี่น้องมา อีปู คิดอยากพี่น้องผมคิดอยากผมมักอยู่ได้จังซี่ ไว้ใส่น้อบัดนี้เนาะ เออไว้ใส่น้อบัดนี้เนาะขยะบ่มีวางไว้บัดนี้ เออเอาไว้ไว้ข้างหน้านี่เนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นดอกเนาะเอา ปูพี่น้องปูเห็นบ่ ผมจะกินลองเบิ่ง ระวังลาดกับตรงนี้สิแล้วจะแซ่บบ่กันได้อพี่น้องเด้อ อืม มีแต่เนื้อพี่น้อง เนื้อเต็มปากเต็มคำเลย ลุยครับพี่น้องลุยลุยลุย ระหว่างที่ เดี๋ยว ยังมาใส่ขยะพี่น้องเมื่อกี้นี่ เสียบตัวพี่น้องเด้อ นี่สิกับคักคือกันไหม อืม คักพี่น้องขอปั้นเขาจะข้ามกันนะพี่น้องเด้อ ผมอยากมันไหว้ทอง กินแล้วก็จังสิกินนี่นะพี่น้องผักเข้าหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผักหลายผักหลายมื้อนี่ ปั้นเขาจะข้ามกัน อืม ฟัง ไป ปูนแซ่บดีพี่น้องนะตัวบ่ใหญ่ดอก เอาตัวซ้ำเนื้อ กินในเบิดตัว มีแต่เนื้อในท้องไหมพี่น้อง มีแต่เนื้อมันโอ้คักๆพี่น้อง หวานไปเลยไหมโอ้แมงวันไหมพี่น้องต้องกินทั้งฟอน ฝนบ่มาแต่บ่มาแรงพี่น้องเอ้ยให้มาโลดอยากฝนมาเลยพี่น้อง ก็มีมาล่ะ อยากให้ฝนมาพี่น้องอยากตกแห้งๆไปเลย ได้ไปไต่อึ่งพี่น้อง อืม แต่ว่าเนื้อเต็มท้องพี่น้องเนื้อไหม ผมจะกินแต่ปูไข่ปูหยังเนี่ยนะมันบ่มีแม่พี่น้องน้ำตลาด สั่งกับสั่งบ่เป็น เดี๋ยวใจเย็นนะพี่น้องเด้อผมค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวตัวใหญ่ๆ ใจเย็นหาสองทางก่อน คัก แซ่บ ผักก็จะกินบ่ได้กินดอกคือ <laughs> ลมวีวีมากเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ตกหรอก อืม อีปูสดได้พี่น้องเด้อ บ่ได้ว่าผมเป็นหนึ่งไปต้มมาบ่แม่นผมกินสดๆเลย จักเป็นหยังคุณมักจะกินแต่สดๆ มันปอบเป็นแปบดอกพี่น้องเอ้ยมักมักคนมักกิน เห็นเขากินกันเป็นตาแซ่บ อืม แต่ว่าเพิ่นเอาไป พากันไปตำบักหุ่งแม่ตัวใหญ่มันแม่พี่น้อง อันนี้มีหยังแน่เนี่ย อืมเนื้อก็มีในนี่ครับแต่ว่าบ่กินหรอกมันเสียเวลาเวลา ผักกะหลาย อืม เพลงอยู่ไสอีกเนาะบัดนี้เนาะ อืม อืม เอาผักมันเพื่อน ไปเนาะบัดนี้เนาะ อืม ปูนี่ก็หวานดีเด้อเนื้อหวานดีดีพี่น้องเด้อ เดี๋ยว อยากกินปลาแซลมอนอยู่พี่น้อง หาโอกาสไปซื้อก่อน เขาว่าอยู่ไกลเติบเมื่อต้องแล่นรถไปไกลเติบ ต้องเข้าตัวเมืองพุ่นครับตัวจังหวัดพุ่น แจ่วกระแซ่บเด้อพี่น้องเด้อแจ่วใส่แจ่วแจ่วปลาร้า นัวๆพี่น้อง อืม มันมีแต่เนื้อเนาะพี่น้องเนาะปูอันนี้ไหม ในตัวมันไหม เนื้อ หวาน โอ้รสยังอีกเนาะเนาะ มาแก่อ้อยพี่น้องเอ้ยบ้านบ่าวแดก ตั้งแก่อ้อยตั้งแก่ ดินเบิดมือเจ้าคำ เป็นหมู่บ้านที่ มีแต่อ้อยแต่มัน โอ้คักพี่น้องเด้อ รถแก่ขี้อ้อยมาเทน้ำบัดบางคนสิปลูกมันปลูกอ้อยปลูกปลูกมันเลยพี่น้องเพิ่นก็แก่ขี้อ้อย ขี้ไก่ มาลง นี่แหละข้าวแลงบ่าวแดก เป็นข้าวแลงไปเลยพี่น้อง <coughs> น่ะมันบ่ลืมอีกแล้ว อันมักคลิปหนึ่งก็กดไลค์กดแชร์บ่าวแดกไว้เลยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหยังทุกอย่างทุกแนวแหละครับ กดติดตามให้บ่าวแดกนำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตัวมันแหน่บ่าวแดกนะ โอเคครับพี่น้องนะเดี๋ยวบ่ล่ะมาจัดต่อจวดคือเก่า ศาสนาบ่มีศาสตร์นี่จวดอย่างเดียวบ่พี่น้องเขาว่า เป็นคนเขาว่าอยู่ล่ะผมว่า อืม น้ำจิ้มนี่ ตัวกุ้งก็จะแซ่บไหมพี่น้องกุ้งก็สิหวานกุ้งตัวใหญ่แรปเตอร์แทงมาปุ๊บปาดควับปัดเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสก่อนจะได้ไปสั่งมาอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นสั่งมาได้เปลี่ยนอยู่ ถ้าก่อนกับ เอฟ ซี เพิ่นสั่งมาให้กินก็โดนเติบแล้วล่ะเพิ่นเฮ็ดมาจังไดก็บ่รู้เพิ่น สิเอาตัวใหญ่ๆมากินสู่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก มีโอกาสก่อนเอาแท้ล่ะเป้าแดงนี่มักคือกันล่ะกุ้ง เอารถดินมันก็บ่เลิก งานเลิกกัน มันก็ห้าโมงแล้ว มื้อยังเฮ็ดหยังก็ถามเบิ่งในเบิ่งเด้อมื้อนี้กินแซ่บๆคือเก่าน่ะ โอ้แก้วนี่สุดยอดอีหลีพี่น้องเลยแซ่บ โอ้ เข้าเบิดพี่น้อง โอ้ย เกี่ยงตับเริ่มเข้ามื้อนี้พี่น้อง เอาเอาบ่เป็นหยัง มื้อแลงกินข้าวเจ้าอีกบ่มีรอบนึงนะครับข้าวรอบดึกพุ่นล่ะ แก้วก็แซ่บแซ่บแก้วแม่ กินกับของดิบก็สิแซ่บบ่พี่น้อง แก้วแม่ ปลาหมึกก็ได้กุ้งก็ดี หอยก็สุดยอด แก้วแนวนี้ผมมักแก้วปลาแดกจังซี่แซ่บดีอีหลีพี่น้องเอ้ย คักพี่น้องเด้อ ข้าวก็เบิด โอ้ยเออมื้อนี้ตลาดนัดตัวพี่น้อง โอ้ยจะได้ไปตลาดนัดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่นลืมไปละสังว่ามันเสียงอิหยังตลาดนัดตลาดนัดพี่น้อง เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งสมอีกอยู่ อืมแม่น เอาเอาอีกสองตัวพี่น้องเบิดแล้ว แม่นแล้วตลาดนัดตัวนี้ อืม ฝากกันบัดนี้ แต่ว่ามันมีเสียงเพลงอยู่ไสอยู่ไสเออลืมว่าตลาดนัดอยู่วัด โอ้สุดยอดพี่น้อง เอาครับทุกท่านพี่น้องเบิด เขากับเบิด มีแต่น้ำเบิดเบิด แต่ว่าผักว่าเบิด โอ้เกี่ยวเสียบดีเลยพี่น้องเนี่ยเกี่ยวแม่ออกตำเลยเสียบดี เกี่ยวเสียบพี่น้องสุดยอดเลย อืมเกี่ยวแม่ กินเลยจะค้ำกันพี่น้อง มันเสียบแก้ว อืม พอ เกี้ยงบินดิ้น กุ้งก็หลายเอื้อนปูก็หลาย เอาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เสร็จใหม่เสร็จมือก่อน สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ อันกิริยาท่าทางของบ่าวแดก บ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันคือเก่าจะกินจะปลาจะไล่ร่างคือเก่านะพี่น้องเนาะ มื้อมื้อเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งได้เป็นเรื่องมื้อนี้มีเมนูแซ่บแน่นอนพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้า แซ่บแท้มื้ออื่นผมบอกเลยว่าแซ่บแท้เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นยังพบพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ